สวัสดีครับ นี่คือการดูดวงของหมอ Ae Tarot สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสในรายสัปดาห์วันจันทร์ที่ 30 กันยายน ถึงวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม 2567 มาดูกันว่าดวงของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไพ่ใบที่ 1 ได้ The Devil ไพ่ใบที่ 2 ได้ Queen of Swords ไพ่ใบที่ 3 ได้เรื่องของ Eight of Wands ไพ่ใบที่ 4 ได้ Eight of Pentacles และไพ่ใบสุดท้ายได้ 5 ดาบเรื่องของงานจะได้จับงานใหม่หรือรอผลงานหรือรอเรื่องของงานที่จะเข้ามาได้แน่นอนนะครับได้รับชัยชนะในเรื่องของงานหัวหน้าชื่นชมหัวหน้าดีใจด้วยยินดีด้วยงานเรื่องของงานดีมากหรือถ้าคนมีงานประจำอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเรื่องของการย้ายที่ดีหรือแม้กระทั่งเรื่องของงานได้จับธุรกิจส่วนตัวก็ค่อนข้างดีแต่ถ้าเรื่องของธุรกิจส่วนตัวต้องบอกว่าก็ดีเช่นเดียวกันนะครับในการทำงานธุรกิจส่วนตัวจับอะไรก็เป็นเงินทำอะไรก็เป็นเงินหรือจับสินค้าใหม่ก็ยังได้นะครับในเรื่องของ ความเห็นเรื่องของ สุขภาพต้องบอกอย่างนี้ต้องระวังเรื่องของโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสงั้นถ้ามีเรื่องของอาการเป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนเนี่ย หายากินเลยครับนะครับไม่ต้องปล่อยทิ้งไว้นะครับหรือว่าพยายามปรับเปลี่ยนในการกินเช่นกินให้ตรงเวลา อย่ากินเผ็ดหรือว่าอย่ากินดึกนะครับเรื่องของการเงินก็เป็นสัปดาห์เงินครับเก็บเงินอยู่เก็บเงินได้ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องการเสี่ยงโชคต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ไม่มีแต่เรื่องของการที่ทำเงินนะครับได้จากการทำงานมากกว่าเรื่องของการเสี่ยงโชคงั้นสัปดาห์นี้ไม่ต้องเสี่ยงนะครับส่วนเรื่องของคู่ถ้าคนมีคู่อยากมีบุตรได้ The Devil จะมีลูกนะครับแต่ถ้าไม่อยากมีลูกก็ต้องป้องกันนะครับแต่ถ้าคนไม่มีคู่ต้องระมัดระวัง คนที่เข้ามาจีบ เขาอาจจะหวังไม่ดีในเรื่องของเพศสัมพันธ์งั้นอย่าไปกับเขา2ต่อ2นะครับงั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการมีบุตรของคนที่เกิดวันพฤหัสถ้าไม่อยากมีต้องป้องกันหรือถ้ามีแค่เป็นคนจีบเราอย่าไปไหนกับเขา2ต่อ2ต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะโดนทำไม่ดีมีร้ายในเรื่องของเพศนะครับ ก็ขอจบ การดูดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงช่วยกดติดตามช่วยกดแชร์ให้กับหมอ Ae Tarot ด้วยนะครับสวัสดีครับ